จะว่ายากก็ยาก detail เยอะ detail เยอะ
Detail เยอะ
จะเป็นประโยชน์ให้กับคนในอนาคต ในอนาคตเนี่ยเราอยากจะลดละเลิกการใช้ยา
ใช่ งานวิจัยของฝนเนี่ยนะคะเป็นประโยชน์นะเป็นงานที่ก้าวหน้าสมัยใหม่ เพราะเป็นเรื่องของฟาร์อินฟราเรดซึ่งมันจะช่วยในการเกี่ยวกับกล้ามเนื้อทั้งหลายผ่อนคลาย ซึ่งถือว่ามันดีกว่าอินฟราเรดนะคะเพราะฉะนั้นงานนี้คิดว่าอนาคตของวิธีการนี้คงไปได้อีกไกลนะคะแล้วก็ถือว่ามันมีประสิทธิผลประสิทธิภาพดีทีเดียวนะคะในการที่จะช่วยทั้งผ่อนคลายหรือการรักษาก็ได้นะคะเพราะในคุณสมบัติของฟาร์อินฟราเรดนะคะซึ่งมันช่วยลงไปลึก ในกล้ามเนื้อเลยนะซึ่งดีทีเดียวค่ะ
จะว่ายากก็ยากนะ detail เยอะ detail เยอะ
เยอะ
ก็บอกเลยว่าก็ฟันฝ่านะคะ แต่สุดท้ายก็คือสำเร็จนะคะสำเร็จได้แล้วก็เป็นงานวิจัยที่ผมถือว่าแบบครบองค์ทั้งความรู้ทั้งอะไรต่างๆที่ว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนในอนาคตในอนาคตเนี่ยเราอยากจะลดละเลิกการใช้ยานะคะ
สำเร็จค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวช่วยสุขภาพนะคะ
มันก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะรักษา
อืม
การใช้ยามันก็ไปอีกเอ็มเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนสอนเรื่องของยาโดยตรง
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นพอมองเนี่ยเราสามารถเบสได้ระหว่าง mechanical แบบนี้กับการ
อืม
treat ด้วยยาซึ่งต้องใช้ยามี side effect ตัวนี้มันอาจจะไม่มีนะคะถ้าทำใน
อืม
ขนาดหรือจำนวนครั้งหรืออะไรแรงที่พอดีไม่มี